เมื่อ part ที่แล้วนะครับ มีคนมาถามว่ามี mod เสกของไหม แล้วถ้ามีมันเสกยังไงนะครับ ผมก็ได้หาข้อมูลมาให้นะครับ แล้วก็จริงๆอะผม plan ไว้ว่าจะทำคลิปแนะนำ monster แต่ละตัวนะครับ แต่ว่ามีคนทำเยอะแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่า mod ที่ผมได้เตรียมมาในวันนี้ก็คือเป็น mod ที่ผมจะเอาไว้หาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเกมนะครับ ซึ่งมีคนอยากได้พอดีนะ ผมก็เลยจะมาแชร์นะครับผมบอกก่อนเลยว่า mod ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งโปรไฟล์ที่ผมทำแยกไว้นะครับ ไม่ปนกับโปรไฟล์ที่ผมจะเล่นกับเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวผมจะให้โค้ดไว้นะครับผม นี่ตัวนี้วิธีลงโค้ดก็เหมือนเดิมนะครับ ไปที่เกม REPO นะครับ แล้วก็ create ใหม่ไปเลยครับ เพื่อความชัวร์ที่สุดนะครับ ใช้โปรไฟล์แยกนะครับ ก็คือ import นะครับ แล้วก็ from code เอาโค้ดใส่นะครับ continue นะ แล้วก็ของผมก็สร้างโปรไฟล์ใหม่ไปเลยนะครับ เป็น ศูนย์ สาม แล้วกัน part ที่แล้ว ศูนย์ สอง part นี้ ศูนย์ ศูนย์ สาม นะฮะ create ไป โอเค เราจะได้ mod ตามนี้นะฮะ มี บี พี นี่คือ mod mod basic นะครับ ในการลง mod ตัวอื่น Item Spawner นะครับ ก็คือเป็น mod spawn item นะครับผม Repo Lib ก็ตัวเชื่อมนะ แล้วก็ God Mode นี่ก็คืออย่างที่บอกไปนะครับ ผมอาจจะลง mod ตัวนี้เพื่อไปทำการรีวิวหรือหาหาข้อมูลต่างๆ มาทำคลิปนะฮะ การเปิดตัวนี้ก็คือตามชื่อเลยฮะ God Mode นะฮะ เราจะไม่ตายนะ แล้วนี้ก็ Health Bar ก็เอาไว้ดูหลอดเลือดของ monster นะครับ หลอดเลือดของศัตรูนะจะได้รู้ว่าไอเทมชิ้นนี้ชิ้นนี้ทำ damage เท่าไหร่นะครับผม Logger นี่เป็นตัวเชื่อมครับ ช่างมันฮะไอซิงนี่ก็ตัวเชื่อมนะ อันนี้ enemy and เขาเรียกอะไรนะ ไอเทมอ่ะอ่า spawn manager นะครับเป็นการ set spawn menu lib ก็คือเป็นตัวเสริมตัวที่จะเป็นขยายพวก mod ที่มี ยู ไอ นะครับผม แล้วก็ enemy spawn นะครับ โอเค ไปดูตัว mod กันดีกว่านะฮะ โอเคนะครับ มาถึงหน้าเกมเนี่ยสำหรับคนที่อยากจะใช้ mod spawn manager นะครับ ก็คือกดตรงนี้นะ แล้วเราก็จะเลือกได้ว่าเฮ้ยเราจะ set spawn ตัวไหนให้เกิดไม่เกิดดี อย่างอย่างผมเนี่ยหมั่นไส้จีโนมแม่งรำคาญน่ารำคาญที่ไป ผมปิดแม่งเลย ถ้ากับว่าการเล่นต่อไปของของคนเนี่ย ตัวจีโนมเนี่ยจะไม่เกิดนะครับ แล้วก็ปิดได้หมดเลยนะ อะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้ก็เซตให้มัน drop ไอเทมที่มีมูลค่านะครับ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นการเลือกด่านปะว่าให้เรา random ไปด่านไหนนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าครบเครื่องทั้งเซตระบบ spawn ศัตรู spawn ไอเทมแล้วก็เลือกด่านนะ ด่านไหนที่เราไม่อยากเล่นเราก็ปิดมันไปนะครับผม โอเคประมาณนี้ Item Spawner นะครับผม คือการกด เอฟ หนึ่ง ขึ้นมา เห็น เอฟ หนึ่ง ไหมฮะ ซ้ายบนนะ เป็นเมนู Spawn Item ยู ไอ นะครับ ด้านซ้ายบนนะ ตอนนี้เราจะกดเลยจะยังพิมพ์อะไรไม่ได้ครับ ให้เรากดแท็บทีหนึ่ง จนมี cursor กระพริบอยู่เห็นไหมครับแล้วขั้นตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเขาเรียกอะไรเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อไอเทมแต่ละชิ้นนะครับ ที่สามารถเอามาพิมพ์ในเนี้ยแล้ว spawn ได้นะครับ อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ไม่ใช่ลิงก์ Discord นะครับ หลายคนเข้ามา Discord เพื่อไม่รู้ทำไมนะครับ เข้ามาแล้วก็ออกกันเยอะมากนะครับ จากคลิปก่อน รายละเอียดไม่ได้อยู่ใน Discord นะครับผม Discord จะเป็น community พูดคุยเฉยๆนะครับ เดี๋ยวตัว item name เนี่ยเดี๋ยวใส่ไว้ใต้คำอธิบายคลิปนะครับผม ก็คือตัวนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็น list ไอเทมที่สามารถนำมาขายได้นะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะเอา diamond diamond ละกัน โอเค นี่เราก็ก๊อปมาวางได้เลยนะครับ ตอนนี้เราจะกด enter ไม่ได้นะครับ ให้เรากดคลิกซ้ายหนึ่งที หรือคลิกขวาก็ได้นะครับ ที่เมาส์จน cursor มันหายไปนะฮะแล้วกด enter เนี่ยเป็นไงสำหรับคนที่มีเมาส์ macro หรืออะไรก็สามารถ set macro ได้เลยนะฮะอ่ะอย่างอย่างผมก็มีเจ้าเจ้าโปรแกรม macro นะครับ ชื่อว่า Tiny Task นะครับผมสำหรับคนอื่นที่มีโปรแกรม macro ของตัวเองอยู่แล้วก็ใช้ของตัวเองได้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะใช้โปรแกรมนี้นะฮะในการไปดูที่ setting ก่อนนะครับ แล้วก็ดูเขาเรียกว่าดูคีย์ลัดนะ ว่ากดอะไรเพื่อ record และกดอะไรเพื่อ play จะได้ไม่เป็นการย่อจอไปย่อจอมานะครับ อย่างผมเนี่ย record กด เอฟ แปด นะครับ แล้วก็ play เนี่ยจะกด Control Shift Alternate P นะครับผม โอเค กดเข้าเกมครับ แล้วกด เอฟ แปด อ่า อันนี้คือ record แล้วนะ แล้วก็กด Tab เพื่อให้เกิด cursor วาง คลิกซ้าย Enter โอเค แล้วกด เอฟ แปด อีกทีเพื่อหยุดวิธี play ก็ตามที่เราดูคีย์ลัดเมื่อกี้เลย ก็คือการกด Control Shift Alternate P นี่มาแล้ว โอเค หลังจากนี้เราก็จะไปตั้งนะครับว่าให้ macro กี่ครั้ง set loop นี่ เราก็กดสัก ยี่สิบ ครั้ง อ่ะ สิบ ครั้งไปเดี๋ยวจะนานไปปึ๊บ แล้วกดเข้าเกม กดคำสั่งเดิมครับไง ก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่อยากจะเสกเพื่อทำคอนเทนต์แบบว่าเสกไอเทมมาลองทำนู่นนี่นั่นนะครับทำคลิปรีวิวไอเทมเอ่ยรีวิวนู่นนี่นั่นเอ่ยนะครับ ซึ่งทำแทนผมด้วยนะ ผมไม่ทำแล้วคนทำเยอะเกิน แล้วก็จะมีไอเทมทั่วไปที่สามารถ spawn ได้นะครับ อย่างเช่นรถเสก shotgun มาเคลียร์ผีก่อนโอเค ครับ ปืนก็เสกได้ ไอเทมทุกอย่างในร้านค้าเสกได้เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นอาวุธ grenade ทุกอย่างเสกได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็จะมีพวกอัปเกรด อย่างเช่น Player Health อ่า พอเรากรอบแล้วนะ เราใช้คำสั่ง macro เดิมได้เลย แม่งเอ๋ยมาเรื่อยๆเลย โอเคเราจบกับ mod เสกของแล้วแล้วกันนะครับ ไปกันต่อกับ mod ตัวต่อไปนะครับ God Mode ถ้าเรากด G ก็คือการเปิด God Mode เลยนะครับผม แต่มันจะดูยากหน่อยนะ เราไม่รู้ว่าเรากดติดไปหรือยัง นะมันไม่มีอะไรแจ้งเตือนครับ อ่า อันนี้ติด อันนี้ติดนะ โอเค ผ่าน God Mode ไปแล้วนะฮะ ลงแล้วกด G นะครับ แล้วก็อันนี้หลอดเลือดก็ที่เห็นเมื่อกี้เลย อันนี้ก็ทีแรกเลยครับ Set Spawn นะ แล้วสุดท้ายก็ Enemy Spawn อ่า mod ตัวนี้ใช้ไม่ยากแต่ว่าเป็น mod ภาษาจีนนะครับ ให้เรากดกดปุ่มเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ เอ็น เอส ผมไม่รู้ชื่อเต็มว่าอะไร เพราะปุ่มนั้นเป็นปุ่มที่เราใช้กันน้อยมาก มันมาอีกแหละ กดปุ่มนั้นขึ้นมา ไอ เอ็น เอส นะครับผมไม่รู้มันย่อมาจากอะไร มันจะเป็นเมนูภาษาจีนใช่ไหม เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ มันจะมี English เมนูให้ มันก็จะบอกว่าใน map เนี่ยมี monster ตัวไหนอยู่บ้างนะครับ Peeper กับ Reaper เราสามารถกดฆ่ามันได้เลย โอเค เมื่อกี้โปรแกรมอัดมันหลุดนะครับทุกคน โอเค เรามาดู mod ตัวนี้ใหม่นะครับ อย่างกดปุ่ม ไอ เอ็น เอส นะ ขึ้นมา มันก็จะมี ตอนนี้มันก็จะมี Shadow Shy กับไอ้เจ้า Big Bum นะฮะ โอเค แล้วเราก็สามารถคิวได้นะครับ หรือว่าจะดึงมันมาก็ได้นะ ถ้ากด ที พี here เนี่ย เป็นไง บึมบัม แล้วก็กดดึงมาฆ่านะ อ่า ผีเกมนี้มันก็จะ spawn เรื่อยๆตามระยะเวลาที่เราอยู่ในนี้นะอะตอนนี้พอเราฆ่าหมดใช่ไหม แล้วมีวิวิธี spawn นี่คือทำยังไงหรอ ก็ดูได้ที่ตรง info เลยนะฮะ มันก็จะบอกว่ากดเลขไหนบ้างจะเกิดเป็นตัวอะไรนะ อย่างอย่างห้าเนี่ย enemy duck ก็คือเจ้าเป็ดนะครับ เราก็กลับมาที่ English menu นะ เรากดไปที่ ห้า ใส่ number ตรงนี้นะครับ แล้วก็ spawn enemy มันจะมาแล้วนะ แต่ว่ามันจะทยอยมาออกจากห้องเซฟก่อน นี่มาแล้ว ขวาบนเมื่อกี้ผมกดไปสามที เห็นไหมฮะ แล้วก็ ที พี here มาไง โอ้โห เป็นไง อยู่กันแบบ Family นะ มาสี่แล้วตอนนี้ ผมรู้ว่าทุกคนรักเจ้าเป็ด เผื่อไว้แบบอยากทำคอนเทนต์ โอ้โหแบบเป็ดสิบตัว ครอบครัวอบอุ่นนะ ครอบครัวแสนสุข เราก็สามารถแบบว่าไล่คิวมันได้เลย ลูกแก้วเป็ด เดี๋ยวมาเรื่อยๆเลย เมื่อกี้ผมกดแบบว่ากดเยอะมากนะ ดูดิ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิป mod คร่าวๆนะ คลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็ตามที่มีคนอยากได้นะครับ แล้วก็อยากดู mod ตัวไหน อยากให้ทำอะไรเพิ่มก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับ ที่คอมเมนต์เดี๋ยว ถ้ามีตัวไหนที่น่าสนใจหรือว่ามี mod ตัวไหนที่เพื่อนๆอยากได้ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ